พี่ๆรู้ไหมว่าแว่นตา Ray-Ban ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ แท้จริงแล้วไม่ได้เกิดจากรันเวย์แฟชั่น แต่มันเกิดจากท้องฟ้าและสนามรบย้อนกลับไปในปี 1929 นักบินอเมริกัน จอห์น แมคครีดีพี่แกเนี่ยไปบ่นกับบริษัทผลิตแว่นตา ในขณะที่เขาขับเครื่องบินนั้นต้องเผชิญกับแดดจ้าและรังสี UV จึงอยากได้แว่นตาที่สามารถกันแสงแดดและสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน จนกระทั่งปี 1936 ได้กำเนิดแว่นตาทรงนักบิน รุ่น Aviator เลนส์สีเขียวลดแสงจ้า กรอบทำจากโลหะน้ำหนักเบา หลังจากนั้นปี 1937 แบรนด์ Ray-Ban ก็ถือกำเนิดเกิดขึ้นมา และหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 แว่นทรง Aviator ก็กลายเป็นไอเทมแฟชั่นของทหารผ่านศึก และแพร่หลายไปสู่คนทั่วไป Ray-Ban คือแว่นตาที่เกิดจากความต้องการของนักบิน แต่กลายเป็นไอเทมสุดวินเทจที่อยู่เหนือกาลเวลา